ความปลอดภัยนักท่องเที่ยวมีปัญหามาตลอด ต้องเห็นใจเขา ว่าเขาเข้าใจว่าบ้านเมืองเราเนี่ยสวยงามปลอดภัย ทำยังไงก็ได้แต่งบิกินี่ไปไหนก็ได้ผมถามแต่งบิกินี่ประเทศไทยเนี่ย จะรอดไหม เว้นแต่ไม่สวยแล้วนะ
แต่ถ้าจะบอกว่าต้นเหตุของความเซ็กซี่แล้วมันทำให้ผู้ชายต้องไปล่วงละเมิดทางเพศกับเด็ก ผมว่ามันไม่ถูกต้อง คนจะทำผิดอย่าหาข้ออ้าง คนจะทำผิดอย่าโทษสิ่งอื่นๆมันอยู่ที่จิตสำนึกมันอยู่ที่การยับยั้งชั่งใจต่อให้บุ๋มเดินแก้ผ้าผ่านหน้าคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาข่มขืนบุ๋ม คิดว่าคสช.จะเป็นที่พึ่งได้จริงหรือไม่ บุ๋มว่าได้เพราะว่าการปกครองภายใต้ระบอบของทาง ถ้าเป็น เขาเรียกยุคพิเศษนะคะใช้คำว่ายุคพิเศษดีกว่าถ้าเป็นของคสช.เนี่ย กฎต่างๆไม่ต้องผ่านครม.ไม่ต้องผ่านในสภาทุกอย่างเนี่ยคือทุกอย่างที่เขาออกมามันเป็นกฎได้หมดเลยมันเป็นกฎหมายได้หมดเลยดังนั้นบุ๋มเชื่อว่าอย่างกฎหมายข่มขืนเองที่มีมานานแล้วเนี่ยนะคะปี 2550 ที่มีการเพิ่มเติมเรื่องของสิทธิมนุษยชนการเปลี่ยนแปลงคุ้มครองเด็กคุ้มครองผู้หญิงได้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าจริงๆแล้ว ก็เปลี่ยนแปลงในปีที่มีการปกครองแบบพิเศษ นะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องกลับมาถามกันให้ได้นะคะว่าณยุคนี้เนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่าซึ่งบุ๋มก็หวังว่าจะช่วยเหมือนได้ยุคนั้น